สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เรายังอยู่กันที่บ้านกลางทุ่งนะคะ กับช่วงร้อยเรื่องหญิงอยากรู้นะคะ และที่สำคัญวันนี้เนี่ยอาจจะดูบรรยากาศแปลกตาไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มานำเสนอสินค้าไอทีนี่นะคะ ที่อยู่บนโต๊ะเราเป็นเมนูออร์แกนิกที่วันนี้เราจะมาทำกันนะคะ และที่สำคัญคือ วันนี้เปิ้ลมาเป็นผู้ช่วยนะคะ ต้องสวัสดีป้าแอดก่อนนะคะป้าแอดสวัสดีค่ะนี่มาบ้านกลางทุ่งต้องเจอป้าแอดแล้วก็วันนี้ป้าแอดมาเป็นแขกพิเศษนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
จะมาแนะนำเมนูออร์แกนิก เมนูสำหรับเพื่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะป้าแอดค่ะ
ทำยำถั่วงอกค่ะ
ค่ะ ดูเครื่องปรุงไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นให้ป้าแอดช่วยแนะนำดีกว่าว่า
ค่ะ
เครื่องปรุงที่เราจะมาทำเมนูออร์แกนิก ในชื่อเมนูว่ายำถั่วงอกประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะป้าแอดค่ะทีละอย่างเลยค่ะ
ค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือถั่วงอกเนี่ยค่ะ
แน่นอนที่สุดค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นถั่วงอกที่เพาะเองโดยไม่ใช้ คือไม่ได้ซื้อมาจากตลาดค่ะ ปลอดสารแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เครื่องปรุงต่อไปก็เป็นน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเนี่ย
อืม
น้องเปิ้ลสังเกตนะคะว่า
ค่ะ
มันเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มไก่ธรรมดาแต่เรามาเพิ่มรส
อา ค่ะ
ชาติให้มันสดใหม่ด้วยการใช้น้ำมะนาว
บีบลงไป
บีบลงไปนะคะ
ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่ที่เรามีทั่วๆไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูแล้วไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพราะเข้าใจว่าน้ำจิ้มไก่เนี่ย
ค่ะ
น่าจะมีติดครัวของทุกๆคนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปเราก็ทำหอมเจียวกระเทียมเจียวไว้ค่ะ
โอ้โฮน่าทานมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะมีเป็นกระเทียมกับหอมแดงเจียวให้กรอบนะคะหอมมากนะคะท่านผู้ชมค่ะค่ะ
กับหอมค่ะ ค่ะ ค่ะ และที่สำคัญที่สุดก็คือพวกผักที่จะเป็นตัวเสริมรสนะคะ
ค่ะ
จะมีตั้งแต่ใบมะกรูดค่ะ
ซอยละเอียดนะคะ
ค่ะซอยเป็นฝอยเลยค่ะ แล้วก็ผักชีต้นหอม
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยใบสะระแหน่นะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เราปลูกเองเหมือนกันนะคะ
ว้าว
ค่ะ
ค่ะ
สังเกตว่าใบสะระแหน่เล็กนิดเดียว
ใบสะระแหน่ <laughs> ไม่ใหญ่นะคะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้แบบว่าปลูกเองนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ ปลูกเองค่ะแต่อันนี้ไม่ได้ปลูกเองนะคะ ก็เราเพิ่มรสชาติด้วยกุ้ง
คุณค่านะคะ
ค่ะ
ด้วยกุ้งนะคะ
ค่ะ
อันนี้ทำอะไรมาคะป้าแอดลวก
ค่ะ เราลวกก่อนค่ะ แต่ของป้าเนี่ยป้าใช้
เหมือนมีน้ำมัน
ผัดให้มันหอมๆค่ะ ผัดหอมๆนิดนึง
ลวกเสร็จแล้วก็เอามาใส่ผสมน้ำมันหน่อยหรือเปล่าคะผัดน้ำมันเลย
ไม่ต้องถ้าลวกก็ลวกไปเลย ถ้าเผื่อผัดก็ผัดมาค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ได้ทั้งสองวิธี
ค่ะ เอาแหละ
ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ น้องเปิ้ล
ได้ค่ะ ค่ะ
น้องเปิ้ลก็เตรียมเอา เราทำคนละจานกันเลยนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเปิ้ลเสิร์ฟถั่วงอกนะคะเสิร์ฟถั่วงอกป้าแอดนะคะ
ของน้องเปิ้ล เสิร์ฟถั่วงอกมา ค่ะ
โอ้โห นี่ตะเกียบเราแบบเล็กไปนิดนึงนะคะท่านผู้ชม <laughs>
<laughs>
ถั่วงอกเนี่ยไม่ต้องลวกใช่ไหมคะป้าแอดคะ
ค่ะไม่ต้องลวกเราใช้ความสดของถั่วงอก
ว้าว
แล้วก็
ไม่เคยทานเลย
ที่น่าทึ่งก็คือว่าเรามีแขกหลายคนที่
ค่ะ
ทานถั่วงอกสดไม่เป็น
อา
ถั่วงอกดิบไม่เป็น
ค่ะค่ะ
แต่พอมาทานกับยำอันนี้แล้วก็ทุกคนก็บอกว่าเออชอบถั่วงอก
อร่อย อื
ขึ้นมา
มค่ะ
อีกนิดนึงค่ะเนาะ
โอเค
ค่ะ อีกนิดเดียวค่ะโอเค
ได้เลย จริงๆแล้วถั่วงอกเป็นอะไรที่ชอบทานมากเลย
อือฮะถั่วงอกดิบ
เวลาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะใส่ถั่วงอกดิบเนี่ยอร่อยมากเลย
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ โอเคพอนะคะได้ค่ะ
อือฮึทีนี้เราก็จะ เริ่มที่ใบมะกรูดค่ะ
ค่ะ
ของป้าและของน้องเปิ้ลต่อไป
อา อุ๊ยดิฉันก็นะ
อือฮึ
ตะเกียบเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อโรย
พอได้อันนี้โรยแล้วนะคะเราเน้นที่ตัวผักโรยผักก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แค่นี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วต่อมาป้าก็จะ ใช้น้ำจิ้มราดแล้วค่ะ
คุณผู้ชมว่า2จานนี้รสชาติมันจะออกมาเหมือนกันไหมคะเนี่ย <laughs> ดูจากลักษณะแล้วโอเค
อ๋อค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยคือเราผสมมะนาวลงไปในน้ำจิ้มไก่แล้วนะคะ
ค่ะเราผสมมันนะคะเราผสมแล้วนะคะของน้องเปิ้ลตัวเองด้วยตัวเอง
ก็แล้วแต่ว่าต้องการรสชาติเข้มข้นหรือเปล่า2ช้อน
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะว้า
โอเคต่อไปเราก็จะมาใช้ถั่วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถั่วก็เหมือนกันนะคะแล้วแต่เราจะชอบ ปริมาณมากแค่ไหนของป้าไม่ค่อยชอบถั่วเข้มข้น
อ๋อ
น้องเปิ้ล
ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าจะอร่อยมากแค่ไหนเนี่ยอยู่ที่ปริมาณของกระเทียมที่เราเลือก
อืม อ๋อ
เราต้อง เราต้องเจียวเองนะคะเจียวเองแล้วก็หอมค่ะ
เมนู สุขภาพ เมนูสุขภาพจริงๆ
เพื่ออาหารค่ะ
ค่ะ ถ้วยนี้เป็นอะไรที่ชอบมากเลยนะคะกระเทียมหอมเจียว
อือฮึ
<laughs> ว้าว
เห็นไหมคะง่ายๆมากๆเกือบจะเสร็จแล้วค่ะเนี่ย เชื่อไหมคะอ๋อค่ะ
ทำง่ายมากเลยนะคะเป็นเมนูทำเลี้ยงที่แบบว่าง่ายมาก
เมนูที่แบบว่าอือฮึตอนนี้เราเริ่มใส่ผัก ไปอีกระยะหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ จะแต่งด้วยกุ้งค่ะ
มีต้นหอมด้วยนะคะป้าแอดค่ะในเนี้ย
ค่ะในค่ะมีต้นหอมด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยกุ้ง
ค่ะป้าขอยืมก่อนยืมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม เป็นเมนู ง่ายๆเลยอะ
ง่ายค่ะ แขกมาที่บ้านอยากทำอะไรง่ายๆก็ใช้เมนูนี้ได้เลย
เมนูนี้ได้เลย
ค่ะ แล้วแถมมี คุณค่าทางอาหารทะต่อ
ไม่อ้วนนะคะป้าแอดเนี่ยค่ะเมนูนี้ถูกใจเลยค่ะ
ค่ะ
นี
ที่ไม่ลืมก็คือเราจะต้องบอกแขกของเราว่าก่อนจะทานเราจะคลุกก่อนนะคะ
่ ว้าว
นี่ ของป้าอยากเติมไอ้นี่อีก
อ๋อ
เพื่อความสวยงามแค่นี้ค่ะ
ง่ายมากค่ะ
เห็นไหมคะง่ายมาก แล้วก็ถ้าเผื่อ อันนี้ป้าคิดว่าเราลงตัวแล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็อยากทานแล้วก็คลุกเลย น้องเปิ้ลอยากลองไหมคะ
ก่อนคลุกเนี่ยขออนุญาตแบบใช้
อ๋อ
สมาร์ทโฟนถ่ายรูปไปอวดคุณสามีนิดนึงนะคะ
อ๋อได้เลยค่ะ ค่ะค่ะ
ว่าวันนี้เราแบบว่ามาโชว์ฝีมือนะคะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวแอดรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
นี่คือถ้าเรา
ของป้าไว้โชว์ของน้องเปิ้ลสวยเลย
คือเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเราก็คลุกเลย
ค่ะ เวลาเสิร์ฟเราแนะนำลูกค้าหรือว่าแนะนำแขกว่าให้คลุกเองเลยนะคะเพราะเราจะเสิร์ฟทั้งจานอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกป้าแอดเมนูเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อืมเป็นเมนูดังของบ้านกลางทุ่งนะคะแขกติดใจค่ะ
ไม่เคยเห็น นะ เดี๋ยวขออนุญาตชิม
ชิมคนเดียวได้ไงคะ
น่า
มานี่
มาเลยแกง
พี่โสขา นี
เนี่ยต้องขอมี่ส่วนร่วมนิดน
อ๋อึ
ง
พี่พึ่ง
ขอโทษที
ค่ะ
พี่โสขา
มาเพราะความหอมโอ้โห
พี่โสค่ะ อันนี้จานนี้ฝีมือเองค่ะพี่โสลองชิม
อ๋อ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อืม
รับประทานโอเคไหมคะ
กดไลค์หรือกดไม่ไลค์
ใครเป็นแม่ครัวเนี่ย
อันจานนี้ดิฉันเองค่ะ
อืมยอดเยี่ยมเลยค่ะยอดเยี่ยมค่ะ
โอ้สอบผ่านสอบผ่านสอบผ่าน
อืม
เดี๋ยวต้องขอชิมขอชิมบ้างขอชิมบ้าง
ลองชิมซิ
เชิญเลยค่ะ
ใจเต้นตึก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  พี่โสใจเต้นตึกตึกตึกหรือเปล่าคะ
อร่อยมากค่ะ ไม่น่าเชื่อนะว่าถั่วงอกดิบสามารถที่จะ
นั่นสิคะ
เอามาทำอย่างนี้ได้แล้วอร่อย
ก็อีกอย่างคือแบบน้ำจิ้มไก่มาคลุกกับเนี่ยมัน
ค่ะ
ไม่นึกถึง
ค่ะค่ะ
โอ้
เป็นถั่วงอกดิบด้วย
ฝีมือตัวเองเป็นไงคะ
อร่อยอร่อย
วันนี้ได้กลับไป
อืม
ให้คุณสามีทำให้ทาน
เป๋ลองค่ะ
บอกให้คุณสามีดูตามสคริปต์และให้คุณสามีทำให้ทานนะคะ
ลองไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวรอคลุกพร้อมกัน
<laughs> อันนี้เดี๋ยวรอคลุกพร้อมกัน
อร่อยค่ะ
ค่ะ
รอทอด
อร่อย
โอ้วันนี้เรามีความสุขมากๆเลยค่ะที่ไหนนะที่นี่
ได้ค่ะ ค่ะ
บ้านกลาง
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 ทุ่ง
ทุ่ง
ทุ่งนะคะ
ออร์แกนิกโฮมค่
นะคะเจ้าของอ
ค่ะ
ะ
ยู่ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็อยู่
แล้วก็ที่นี่ในนิยามความสุขแบบ
slow
ค่ะ
down and live longer ค่ะ
ค่ะแต่ส่วนพวก
ค่ะ
น่ารักสุด
เราก็
แบบ
การันตีว่ามีความสุขจริงๆแล้วเคยพาลูก
มีความสุข อือหือ
มาหาป้าแอดแล้วก็อยากให้เขามาอยู่กับธรรมชาติ
อือหือ จริงๆแล้วเราสามารถเอาทั้งไอทีและก็ธรรมชาติเนี่ยกลับมารวมกันได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มันอยู่ในวงจรที่เราสามารถควบคุมเราก็จะมีความสุขยิ่งขึ้น
ๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างกับ ที่โสภาบอกนะชีวิตคู่เราก็สามารถควบคุมได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปมัดใครมัดตัวเราก่อนแล้วค่อยไปมัดเขา
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
นะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าสองครั้งกับการที่เราได้อยู่กับพี่โสเนี่ย มันเป็นความมหัศจรรย์ของชีวิต
อ๋อ
ค่ะ
จริงๆนะคะทุกคนคิดเหมือนกันว่า
อย่างนั้นเลยค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราอาจจะเห็นเราอาจจะได้เรียนรู้มาเนี่ย มันตอบโจทย์ตรงที่พี่โสบอกว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ตรงนี้แหละค่ะ แล้วเราก็โชคดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามีตะกร้าของความสุขมามอบให้นี่เป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆค่ะพี่ค่ะ
อ๋อขอบพระคุณค่ะ
นะคะ นะคะแล้วก็
พี่โสขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
มีสบู่ทองคำค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ว้า
ให้สวย
ว
แล้วก็มีมาฝากป้าแอดด้วย
อ๋อขอบพระคุณค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ว้า
คุณเปิ้ลมอบให้ป้าแอดหน่อยค่ะ
ค่ะป้าแอดค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอกล้องนิด
โอ้โฮสบู่ทองคำ
สบู่ทองคำ
นึงค่ะโอ้โห
ค่ะ
ใช้ใช้ติดใจแล้วจะซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
ซื้อได้ซื้อไม่พึ่งอ่ะ
<laughs>
เอาละค่ะวันนี้นะคะ ความสุขของพวกเราเนี่ยเราเชื่อว่ามันสามารถกระจาย
ผู้ชายอย่างพวกเธอน่ะ
ไปสู่ใครอีกหลายหลายคนได้
ฝันไปเถอะ
ดังนั้นนะคะ ขอให้เก็บภาพของความรู้สึกไว้ตรงนี้นะคะป้าแอดค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
พี่โสขาขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
มากๆเลยนะคะ
และสิ่งที่สำคัญก็คือเราขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ดีค่ะ
ที่เป็นกำลังใจและก็ติดตามเรื่องราวของรายการร้อยเรื่องเมืองกาญจน์รวมมาถึงร้อยเรื่องหญิงอยากรู้ทุกอาทิตย์ที่3ของเดือนนะคะ
ค่ะ
และอีกที่หนึ่งค่ะ
www.100-stories.com นะคะ เว็บเดียวเอาอยู่ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราไปกันก่อนนะคะ Say goodbye หน่อยค่ะ
Bye bye see you again
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ของคุณเปิ้ล
ค่ะ